คลิปนี้ไล่ดู 3 คู่นี้เลยนะครับ แบรนด์ไทยทั้งหมดนะครับ รองเท้าวิ่งแบรนด์ไทยทั้งหมด 3 คู่ จากซ้ายมาขวานะครับ เริ่มต้นจาก Apexbeat Swift นะครับ ขวัญใจมหาชนเลยนะ ส่วนคู่ตรงกลางนะครับ Unpause Harley Light นะ หลายๆคนก็ชื่นชอบกันนะครับ ส่วนถัดมานะครับนี่เป็นแบรนด์ดั้งเดิมที่อยู่กันมานานแล้วนะครับ Pan X Speed Carbon นะครับ ทั้ง 3 คู่ไล่สเปคกันหน่อยนะครับ ทั้ง 3 คู่นี้ขนาดเท่ากันคือ 10 US 10 US เท่ากันหมดเลยนะครับ น้ำหนักจะแตกต่างกันพอสมควรทีเดียว Apexbeat Swift อยู่ที่ 207 กรัมนะครับ ส่วนของ Harley Light จาก Unpause นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 239 กรัม ส่วนของ Pan X Speed Carbon น้ำหนักอยู่ที่ 250 กรัม ความสูงของโฟมทั้ง 3 คู่ต่างกันนิดเดียว มี 2 คู่ที่ความสูงเท่ากัน นั่นก็คือ Pan X Speed Carbon นะครับ และ Apexbeat Swift ส่วนสูงของโฟมเนี่ยจะเท่ากัน คือส้นเท้าสูง 40 หน้าเท้าสูง 32 drop อยู่ที่ 8 เท่ากันเลยทั้ง 2 คู่นี้ คู่นี้กับคู่นี้นะ ส่วนของ Unpause Harley Light เนี่ยส้นเท้าสูง 39 หน้าเท้าสูง 31 drop อยู่ที่ 8 เท่ากัน ต่างกัน 1 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ราคาเป็นอย่างไรบ้าง 2 คู่นี้ราคาเท่ากันครับ คือ Pan X Speed Carbon ราคาเท่ากับ Apexbeat Swift ส่วนของ Harley Light Unpause Harley Light เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 3,690 บาท จะถูกที่สุดเลยนะครับ โอเค มาดูกันที่หน้าผ้าบ้างนะครับ ทั้ง 3 คู่นะครับ หน้าผ้าอ่ะ ดูเพื่อนๆดูหน้าผ้า ถ้าดูจากหน้าผ้าความโปร่งนะครับ 2 คู่นี้เนี่ยจะดูว่าโปร่งเยอะ เพราะว่าผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็น เนี่ย เห็นมือผมไหม เห็นมือผมนะ เดี๋ยวเราต้องเทียบแบบนี้ ต้องเอานิ้วโผล่เข้าไป เห็นนิ้วเราไหมนะครับ อันนี้ล่ะ เห็นปะเห็นนิ้วนะ เห็น อันนี้ล่ะ เห็นไหม อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ครับ โอเค หน้าผ้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ความโปร่งของหน้าผ้านะครับ ลิ้นรองเท้าแบบบางทั้ง 3 คู่เลยนะครับ ใช้เป็นแบบบางก็เป็นรองเท้าเรซซิ่งนะ แบบบางทั้งคู่นะครับ ผ้าแล้วก็ถัดมานะครับ ส่วนของเชือกรองเท้า Pan X Speed Carbon จะเป็นไนลอน แต่อีก 2 คู่ทั้ง Apexbeat Swift แล้วก็ Harley Light จะเป็นผ้าถัก จะต่างกันตรงนี้นะ นี่ครับ เทียบกัน 3 แบรนด์แบบนี้ไปเลยนะ โอเค อ่ะ คาร์บอนทั้ง 3 คู่มีเหมือนกันเลยนะครับ เจาะรูตรงกลางเช่นเดียวกัน นี่พิมพ์มาจากโรงงานเดียวกันบ้างวะเนี่ย <laughs> เริ่มสงสัยแล้ว โอ้ไม่ใช่หรอกแม่นะครับ แต่ทั้ง 3 คู่เนี่ยผมมั่นใจว่ามาจากจีนเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้โรงงานไหน เอาโซนะครับ โอเค เอาโซนะ ถือ 3 คู่นี้ก็ลำบากนะ เอาโซ อ่ะขอดูหน่อย โอเค อันนี้เขาจะใส่โลเป็นลายของเขานะมีลาย Unpause โลโก้ตรงนี้ด้วยนะ ใช่แล้วก็ของ Apexbeat Swift ก็จะเป็นลายโลโก้ Apex นะ Pan ไม่มีลายไม่มีลายเสือนะครับไม่มีอ๋อมีลายเสือตรงนี้ลายเสือ เอาโซก็จะอยู่ในพื้นที่ที่จำเป็นจะอยู่หน้าเท้าทั้ง3ข้างบนเนี่ยบริเวณหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้ามี2จุดทั้ง3คู่เหมือนกันเลยนะครับบอกแล้วมาจากโรงงานเดียวกันว่าสงสัยอยู่เนี่ย คงไม่หรอกมั้งโอเคนะครับอ่ะเทียบสเปคกันประมาณนี้นะครับส่วนใครอยากรู้ว่า feeling ของแต่ละคู่เป็นยังไงบ้างเนี่ย ผมทำคลิปแยกไว้ทั้ง3คู่เลยนะครับเดี๋ยวไปรอชมกันก็แล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย